สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ขึ้นมา จากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน โดยที่สิ่งมีชีวิตรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นจะทดแทนสิ่งมีชีวิตรุ่นเก่าที่ตายไป ทำให้สิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดอยู่ได้โดยไม่สูญพันธุ์ เป็นระบบของอวัยวะในร่างกายสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำงานร่วมกันโดยมีจุดประสงค์เพื่อการสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิตให้มากขึ้น ในระบบนี้จำเป็นต้องอาศัยสารต่างๆ อาทิเช่น ของเหลว ฮอร์โมน และฟีโรโมนหลายชนิด เพื่อช่วยเหลือในการทำงาน ระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะ เป็นระบบซึ่งแตกต่างจากระบบอวัยวะอื่นๆ กล่าวคือระบบเพศของสัตว์ต่างชนิดกัน มีความแตกต่างกัน ความหลากหลายนี้ก่อให้เกิดการผสมรวมกันของสารพันธุกรรมระหว่างสิ่งมีชีวิตสองตัว เพื่อเพิ่มความสามารถในการดำรงอยู่ในสิ่งแวดล้อมของลูกหลานต่อไป อัณฑะ คืออวัยวะสืบพันธุ์ของปลาตัวผู้ อัณฑะของปลากระดูกแข็งมีลักษณะเป็นฝักคู่ มีลักษณะอ่อนนุ่มสีนวลๆ เป็นฝักคู่ยาวอยู่ติดกับไต ผิวนอกอาจเรียบหรือเป็นพู แล้วแต่ชนิดของปลา มีหลายแบบในกลุ่มปลาตะเพียนจะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนและหนาขึ้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ การสร้างอสุจิเกิดขึ้นในท่อเซมินิเฟอรัสทูบูล และออกมาทางท่อนำเชื้อสเปิร์มดักต์เข้าสู่ถุงเก็บ พร้อมที่จะปล่อยออกจากร่างกายในการผสมพันธุ์ รังไข่ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของปลาตัวเมีย มีสีชมพูหรือสีเหลืองเป็นฝัก จะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆ เมื่อไข่แก่ขึ้นในฤดูสืบพันธุ์รังไข่จะขยายใหญ่เต็มช่องท้อง เห็นไข่เป็นเม็ดๆ ชัดเจน บางชนิดจะมีการพัฒนาและมีขนาดไม่เท่ากัน แสดงให้เห็นว่าเป็นปลาที่มีการวางไข่มากกว่าหนึ่งครั้งในรอบปี ไข่ปลาส่วนมากมีลักษณะกลม บางชนิดอาจเป็นรูปรี หรือคล้ายหยดน้ำ โดยทั่วๆไป เมื่อไข่สุกแล้วจะมีเยื่อบางๆห่อหุ้มอยู่ ถ้าเป็นปลาที่ออกลูกเป็นไข่จะมีต่อมสร้างเปลือกไข่หุ้มรอบไข่ ไข่ที่เจริญเต็มที่แล้วจะมีรูเล็กๆเรียกว่าไมโครไฟล์อยู่ตรงโพลาร์บอดี้ ซึ่งช่องนี้จะเป็นช่องที่ให้น้ำเข้าทำให้เปลือกไข่พองออก ถ้าไข่ถูกผสมแล้ว ไมโครไฟล์จะเปิดทำให้น้ำเข้าไม่ได้ แต่ยังมีการแพร่ระหว่างน้ำและก๊าซในบริเวณรอบๆไข่ ไข่ที่ถูกน้ำเปลือกจะแข็งขึ้น แต่ถ้าเป็นไข่ที่เจริญในตัวแม่เปลือกจะไม่แข็ง ในปลาฉลามและปลากระเบนบางชนิด เปลือกไข่มีลักษณะแข็งเหนียวคล้ายกับเขาสัตว์เรียกกันว่า เอ็กเคส หรือ เมอร์เมดพาว โครงสร้างของไข่ปลา ไข่ปลาส่วนใหญ่จะมีลักษณะกลม จัดเป็นไข่แบบเทโรลิซิธัลเอ็ก คือมีไข่แดงจำนวนมากอยู่ขั้วหนึ่ง ซึ่งสะสมอาหารสำหรับตัวอ่อน ชนิดของไข่ปลา แบ่งได้3รูปแบบคือ ไข่ลอย เป็นไข่ฟองเล็กๆ มีลักษณะใส มีเปลือกบาง ไม่มีเมือกเหนียว ไข่ไม่เกาะติด 2 คือไข่ครึ่งลอยครึ่งจม ไข่ชนิดนี้มีเปลือกไข่บาง ไม่มีเมือกเหนียว ไข่โปร่งใส ไม่มีหยดน้ำมัน การฟักตัวเร็ว 3 คือไข่จม ไข่ชนิดนี้มักมีเปลือกหนา ไข่ทึบแสง ไม่มีหยดน้ำมัน การฟักตัวช้า การสืบพันธุ์ของปลา การสืบพันธุ์ของปลาแต่ละชนิดจะมีวิธีการสืบพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไป มีอยู่2แบบด้วยกัน 1. การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือเพศเดี่ยว เป็นการสืบพันธุ์ที่ไม่มีการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเพศเมีย ซึ่งปลาส่วนใหญ่จะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มียกเว้นบางชนิดที่ไม่ต้องอาศัยเพศในการสืบพันธุ์ แบบนี้มีลูกได้โดยที่ไข่ไม่ต้องผสมกับสเปิร์ม แต่ปลาตัวเมียก็ต้องมีการผสมกับตัวผู้ ซึ่งจะเป็นเพียงการกระตุ้นให้ไข่เจริญเท่านั้น แต่ไม่มีส่วนในการสืบ ถ่ายทอดลักษณะพ่อแม่ ในกรณีที่ไม่มีเพศผู้อยู่ในกลุ่มประชากร ลูกที่ออกมาจะเป็นเพศเมียทั้งหมด ตัวอย่างได้แก่พวกปลาสอดสี ปลาหางนกยูง และปลากินยุง เป็นต้น 2. การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ คือการสืบพันธุ์ที่มีการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเพศเมีย เพื่อผลิตสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาโดยการรวมตัวของหน่วยพันธุกรรม การรวมตัวของเซลล์สืบพันธุ์เรียกว่าการปฏิสนธิ กลายเป็นเซลล์เริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตรุ่นต่อไป ปลามีความแปรด้านการสืบพันธุ์และความแตกต่างระหว่างเพศ แบ่งออกได้เป็นแบบแยกเพศ แบบกะเทย และเพศเดี่ยวค่ะ การจับคู่ของปลา แบ่งออกได้หลายแบบคือ 1. แบบกลุ่ม เป็นการจับคู่ในลักษณะที่ปลามารวมเป็นกลุ่มใหญ่ในบริเวณวางไข่ การผสมพันธุ์เกิดขึ้นโดยการที่ปลาตัวเมียปล่อยไข่ออกข้างนอกในลักษณะที่ตัวผู้จะปล่อยเชื้อลงไปผสม การที่ตัวผู้ปล่อยเชื้อสืบพันธุ์ทีหลัง เนื่องจากเซลล์สืบพันธุ์ของตัวผู้มีอายุสั้น ในบางครั้งมีการจับกลุ่มย่อยๆภายในกลุ่มใหญ่ เช่น มีตัวผู้ตัวเดียวกับตัวเมียหลายตัวเป็นต้น 2 คือตัวผู้ตัวเดียวกับตัวเมียหลายตัว เป็นการจับคู่ในลักษณะที่ไม่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนมากมีตัวผู้ตัวเดียวและมีตัวเมียหลายตัวในกลุ่มเดียวกัน เช่น ในกลุ่มปลานกแก้ว ปลานกขุนทอง เป็นต้น 3 คือแบบคู่เดี่ยว คู่เดี่ยวคือเป็นการจับคู่ในลักษณะที่มีปลาตัวผู้และปลาตัวเมียอย่างละหนึ่งตัว เช่น ปลาฉลาม และปลากระเบนบางชนิดมีการผสมภายใน ส่วนปลากัดและปลาช่อนมีการจับคู่ผสมพันธุ์ภายนอกค่ะ ปัจจัยที่กระตุ้นการวางไข่ เมื่อไข่ปลาพัฒนามาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็จะมีการตกไข่ โดยมีการกระตุ้นมาจากปัจจัยภายในและภายนอก 1. ปัจจัยภายใน ปลาได้รับการกระตุ้นจากสภาพแวดล้อม เช่น ปริมาณน้ำฝน ช่วงแสง และอุณหภูมิ 2 คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกได้แก่สิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่อยู่รอบตัวปลา ล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลต่อการผสมพันธุ์วางไข่ของปลาแทบทั้งสิ้น มีส่วนสำคัญได้แก่ 1. น้ำใหม่และน้ำท่วม ในเขตร้อน ปัจจัยที่มีผลค่อนข้างมาก เมื่อไหร่ที่ถึงฤดูน้ำแดง ปลาส่วนใหญ่จะพร้อมใจกันวางไข่ เกิดขึ้นช่วงฝนแรกตกได้ชะล้างเอาสิ่งที่เป็นแร่ธาตุที่สำคัญลงไปในแหล่งน้ำจนน้ำเป็นสีแดง กระแสน้ำมีผลกระตุ้นการอพยพของปลาเพื่อขึ้นไปวางไข่ ฝนที่ตกลงมาใหม่จะกระตุ้นการผสมพันธุ์วางไข่ของปลา เช่น ปลาดุก วิธีการนี้สามารถนำมาปรับใช้กับปลาที่เลี้ยงเพื่อการเพาะขยายพันธุ์ อุณหภูมิ เป็นปัจจัยหลักของการวางไข่ของปลาอย่างหนึ่งของเขตหนาว แต่ไม่มีผลมากนักกับปลาในเขตร้อน ช่วงแสงมีผลเพียงเล็กน้อยกับปลาในเขตร้อน แต่มีผลค่อนข้างมากกับปลาในเขตหนาว น้ำขึ้นน้ำลง และข้างขึ้นข้างแรม มีความสัมพันธ์กับปลาหลายชนิด เช่น ปลากะพงขาว ปลาเก๋า ปัจจัยแวดล้อม มีแรงกระตุ้นมาจากสิ่งแวดล้อมรอบด้าน การปรากฏตัวของปลาเพศผู้หรือการแสดงพฤติกรรมเกี้ยวพาราสี การวางไข่และการเจริญของไข่ปลา เมื่อถึงฤดูวางไข่ รังไข่และอัณฑะจะได้รับการกระตุ้นจากฮอร์โมนเพื่อให้ไข่สุกและพร้อมจะปล่อยไข่ การวางไข่ของปลาสามารถแบ่งออกเป็นสองแบบคือ 1. การวางไข่เพียงครั้งเดียวแล้วตาย เป็นกลุ่มปลาที่มีการวางไข่เพียงครั้งเดียวในช่วงชีวิต และมักจะเป็นช่วงท้ายของชีวิต เช่น ปลาแซลมอน 2. การวางไข่ได้หลายครั้งในช่วงชีวิต โดยปกติแล้วปลาจะมีการวางไข่หลายครั้งในรอบชีวิต การเจริญของไข่ปลา การผสมของไข่และอสุจิ เมื่ออสุจิเข้าไปทางช่องไมโครไฟล์ของไข่ ช่องนี้จะปิดเพื่อป้องกันไม่ให้อสุจิตัวอื่นเข้าไปผสมได้อีก นอกจากนั้นเซลล์ไข่จะแบ่งไมโอซิสอย่างสมบูรณ์ และเกิดการปฏิสนธิโดยการรวมตัวกันของนิวเคลียสจากไข่และอสุจิได้ไซโกต หลังจากนั้นไซโกตจะมีการเจริญพัฒนาไปเป็นลูกปลา การเจริญของไข่จนถึงเป็นลูกปลาแบ่งออกเป็นระยะดังนี้ 1. คลีเวจสเตจ ระยะการแบ่งเซลล์ของไข่จาก 1 เซลล์เป็น 2 เซลล์ จาก 2 เซลล์เป็น 4 เซลล์ แบ่งดังนี้ต่อไปจนถึงแบ่งเป็น 64 เซลล์ ลักษณะที่เห็นเป็นกลุ่มเซลล์เล็กๆ ที่เบียดตัวแน่นระยะสุดท้ายนี้เรียกว่าโมรูลา 2 คือ blastula stage เป็นระยะที่เกิดขึ้นต่อจากระยะโมรูลา โดยมีการแยกตัวของกลุ่มเซลล์เป็นสองชั้น เป็น ชั้นบนเป็นพวกเซลล์บลาสโตเดิร์ม ซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นตัวปลา ชั้นล่างเป็นเพอริบลาสต์ จะเจริญต่อไปเป็นเยื่อหุ้มไข่แดง และจะเกิดมีช่องว่างระหว่างชั้นทั้งสอง ช่องนี้เรียกว่าบลาสโตซีล Gastrula stage ระยะนี้จะเริ่มเกิดเป็นเนื้อเยื่อสามชั้น แอคโตเดิร์ม มีโซเดิร์ม และเอนโดเดิร์ม เกิดขึ้นภายใน จะเจริญเป็นอวัยวะต่างๆในระยะต่อไป Germ ring stage ระยะนี้ขอบของเซลล์ที่คลุมลงมาหนาตัวมากขึ้น เป็นวงคล้ายวงแหวนแต่บริเวณตรงกลางจะบาง และจะเกิด embryonic seal ขึ้นยาวพาดอยู่บนไข่แดง Head bud และ Tail bud stage ด้านหน้าของ embryonic seal ยกขึ้นสูงจากผิวของไข่แดงเกิดขึ้นเป็น head bud ซึ่งต่อไปจะเจริญไปเป็นส่วนหัว Tail bud จะเกิดภายหลังเป็นปุ่มหาง ยื่นออกมาจากขอบบลาสโตเดิร์มซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นหาง Organ formation อวัยวะต่างๆจะเริ่มเกิดขึ้นต่อไป ได้แก่ สมอง ตา หู หัวใจ สันครีบ และโซไมต์ที่กลายเป็นกล้ามเนื้อ ซึ่งจะเจริญไปเป็นครีบต่างๆ อวัยวะภายในต่างๆ เป็นต้น อวัยวะที่เกิดขึ้นนั้นค่อยๆเจริญจนทำหน้าที่ได้ และปลาก็จะโตขึ้นและเปลี่ยนรูปร่างไปจนเหมือนพ่อแม่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องระบบสืบพันธุ์ กว่าจะเกิดเป็นปลาต้องใช้เวลา แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ